สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โห หลบหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้พี่วาก็จะมารีวิวนะคะ เป็นขนมนะคะ จากจาจาโฮมนั่นเองนะคะ พอดีว่าพี่ไปเห็นจาจาโฮมตัวนี้มาจากแมคโครนะคะ ซึ่งเขาขายเป็นแบบว่ายกแพ็คใหญ่แบบนี้เลยนะคะ น่าจะมีประมาณ สิบสองซองนะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมีจะมีเป็นบ้านตัวต่อเหมือนที่พี่เคยเล่นตอนสมัยเด็กๆหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันถูกมากเลยอะมันตกถุงละประมาณห้าบาทหรือเจ็ดบาทเองอะจำได้ว่าสมัยก่อนคือเล่นซื้อมาประมาณแพงนะ ตอนเด็กๆก็คือถือว่าแพงแล้วมันสิบบาทหรือยี่สิบบาทอะไรก็ไม่รู้ เลยไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวกันแล้วก็มาต่อกันดีกว่านะคะ ว่าจะทั้งหมด สิบสองซองต่อมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยเนาะ แกะแกะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู ซองแรกแบบนี้ก่อนเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นจาจาโฮมแบบนี้นะคะ เออนะ ก็จะมีเป็นบ้านนะเขาบอกว่าจะมีเป็น shop shop แบบนี้นะคะ ซึ่งน่าเล่นมากเลยอะเดี๋ยวพี่จะต่อให้ดูไม่รู้ว่าจะได้กี่หลังนะ วันนี้แต่จะพยายามต่อให้ครบ สิบสองห่อเลยนะจ๊ะไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะว่า ในหนึ่งห่อเนี่ยเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะคะ นี่ หนึ่งห่อก็จะมี หนึ่งถุงขนม แล้วก็ หนึ่งบ้านของเล่นนะคะ ซึ่งเราจะมาต่อกันนะ ก็จะมีมา โอ้โห มีเป็นแบบนี้นะคะในหนึ่งห่อนะคะ ก็จะมีเป็นแบบพื้นบ้านนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีบอกว่า เป็นเราได้อะไรยังไง สะสมครบสิบใบรับไปเลยแผนที่จาจาหนึ่งชุด เฮ้ยพี่มีสิบใบแน่นอนอ่ะ เพราะว่าพี่มีสิบสองห่อนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ซ้ำกันบ้างหรือเปล่านะคะ ไปเริ่มต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวใหญ่เขาจะมีเลขบอกแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านจาจาของเรานะคะ กับขนมห่อละประมาณห้าบาทอะไม่ถึงด้วยอะเพราะว่าพี่ซื้อมาประมาณสี่สิบกว่าบาทได้มาตั้งสิบสองถุง นะสนุกมากนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าได้มาเป็นอะไรนะเขาเขียนว่า number สองสามหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวนี้ของเขา อ่ะตอนนี้นะคะพี่ก็ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ไม่รู้ว่าพี่จะต่อได้เยอะขนาดไหนถ้ายังไงเดี๋ยวจะ ค่อยๆดูไปแล้วกันเนาะว่า อันต่อๆไปหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ นี่เรามาดูขนมกันบ้างขนมมันก็จะเป็นห่อมาใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ขนมอร่อยมากเหมือนแบบข้าวโพดอ่ะ เหมือนขนมคอนพับอ่ะ อืม ขนมใช้ได้ เอาไว้กินว่างๆระหว่างต่อไปด้วย เก๋มาก อ่ะพี่เพิ่งสังเกตว่าอันนี้มันจะเป็นบอกสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็คือ number สองสามหนึ่ง Naples นะคะก็คือพรุ่งนี้ก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วจาจาบอยกับจาจาเกิร์ลแทบจะอดใจไม่ไหวที่จะได้ไปงานของโรงเรียนในงานจะมีการจัดกิจกรรมในวันคริสต์มาสเหมือนทุกปีที่ผ่านมารวมถึงการจับรางวัลและแจกของขวัญจากซานตาคลอสด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ ตัวเจาะรูนี่คือไหนอันไหนนางให้มาเหรอไม่เห็นเห็นให้ได้มาเลยค่ะคุณตัวเจาะรูอยู่ไหนคะ อ๋อนี่ไงตัวเจาะรู เมื่อกี้ไม่มี ซ้ำนะคะสองสามหนึ่งนะคะอย่าบอกนะว่าจะซ้ำอีกทั้งหมด ว้ายตายแล้วอ่ะค่ะถุงต่อมานะคะเป็นสองสามสองนะคะไม่ซ้ำแล้วนะคะอันนี้เราก็มาเริ่มต่อกันโดยการใช้ที่เจาะรูเนี่ยเจาะลงไปตามรูก่อนนะ มันจะได้เสียบกันง่ายๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันใหญ่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราจะได้บ้านแบบไหนมาลุ้นกัน อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยน่ารักนะ นี่นะคะได้มาสองหลังแล้วค่ะมีอันหนึ่งซ้ำนะคะอ่ะ ไปหลังต่อไปเลยค่ะ ไม่ซ้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้เหนื่อยมาก นี่นะที่เราทำมากันนะคะ อันนี้ก็แบบหิมะตกเล็กน้อยนะคะ อันนี้หิมะตกเยอะนิดนึง อันนี้หิมะปกคลุมไปทั่วแล้วนะคะ โอ้ยน่ารักเนาะ กว่าจะต่อเสร็จแต่ละอันนี่คือใช้เวลาเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะ ที่ อีกอันนึงนะคะ เมื่อกี้ที่แกะออกมาแล้วนะคะ ไป ไปต่อค่ะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้นะคะ ก็ มีหลังคงหลังคาขาดนิดหน่อยนะคะ ยากนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ก็ สี่หลังแล้วนะคะ ใช้เวลาไปพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ จากการทำนะ ก็สนุกสนานมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ซองต่อไปนะคะ หวังว่าจะไม่ซ้ำ อ้าว ซ้ำ มาแล้วอะ ชาดาซ้ำอีกแล้วค่ะทุกคน ซ้ำอีกแล้วค่ะ ซ้ำ อืม สรุปมันมีอยู่แค่สี่แบบใช่ปะ ซ้ำอีกแล้วค่ะ ถ้าซ้ำเยอะขนาดนี้นะคะ พี่จะส่งไปให้น้องๆเล่นดีไหมคะ ขอเสียงหน่อย ใครอยากเอาไปต่อเล่นบ้าง คอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มาค่ะ พี่อยากจะส่งไปแบบนี้นะคะ คือ ซ้ำส่งมาอย่างนี้เลย แต่ว่าอาจจะมีรอยแกะนิดนึงนะ ไม่ว่ากันเนาะ แต่เดี๋ยวมีใครอยากได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องรออ่านคอมเมนต์ก่อนแน่ซ้ำอีกแล้วอ่ะ พี่ว่าวันนี้เราก็คงจะซ้ำล้น เชีย ซ้ำค่ะ โอเคนะคะ ทั้งหมดก็จะมีสี่แบบนะคะ ขว้างทิ้งหมดแล้วนะคะ ก็จะมีสี่แบบตามนี้นะคะ สิบสองห่อนะคะ ได้มาแค่สี่แบบนะคะ แต่ก็ถือว่า โอเคนะ สนุกสนานมากนะคะ สำหรับใครที่อยากลองต่อเล่นนะคะ ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะ ว่าอยากให้พี่แจกหรือเปล่า ตอนนี้มีประมาณสักห้ารางวัลได้มั้ง ก็แบ่งๆกันไปเล่นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ